หลังจากที่ศาลใช้เวลาในการตรวจพยานหลักฐานในคดี112ของคุณทักษิณใช้เวลาประมาณสัก2ชั่วโมงกว่าๆเสร็จสิ้นนะคะคุณทักษิณก็เดินทางกลับทันทีนะคะแต่ว่ารอบนี้ไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนยาวเหมือนรอบแรกนะคะตอบเพียงสั้นๆว่าไม่มีอะไรในวันนี้แล้วก็เดินทางกลับเนื่องจากมีธุระต่อขณะเดียวกันนะคะทางทนายความบอกด้วยว่าวันนี้นั้นศาลมีการสอบคำให้การคุณทักษิณซ้ำซึ่งคุณทักษิณก็ยืนยันให้การปฏิเสธไม่ได้ ก้าวล่วงสถาบันนะคะขณะเดียวกันได้มีการนัดหมายสืบพยานซึ่งในบัญชีพยานเนี่ยทางด้านของฝ่ายจำเลยก็คือคุณทักษิณยื่นบัญชีพยานไปทั้งหมด14ปากส่วนฝ่ายโจทยื่นบัญชีพยานไปทั้งหมด10ปากนะคะจากการตรวจพยานหลักฐานทนายความชี้เห็นว่า พยานหลักฐานของทางโจทก์นั้นคลิปวิดีโอที่นำมาไม่ใช่คลิปต้นฉบับหลังจากนี้ก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการต่อสู้ในชั้นศาลต่อไปค่ะ โดยตั้งแต่เวลา 11:32 น.นะคะเป็น ช่วงเวลาที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมกับทนายความได้ตรวจพยานหลักฐานในคดีที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญาได้มีการยื่นฟ้องคุณทักษิณในความผิดตามมาตรา 112 กรณีให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศเมื่อปี 2558 ที่มีเนื้อหาพาดพิงสถาบันโดยใช้เวลาการตรวจพยานหลักฐานอย่างที่บอกไปนะคะว่าประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆคุณทักษิณก็เดินทางกลับแต่ว่าก่อนที่จะลงบันไดหน้าศาลนั้นนะคะคุณทักษิณก็ได้แสดงความเคารพโดยการโค้งคำนับพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก่อนนะคะจากนั้นก็เดินลงมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มก่อนขึ้นรถเนี่ยก็มีการยกมือให้กับนักข่าวและก็บอกสั้นๆว่าวันนี้ไม่มีอะไรและก็ขึ้นรถออกไปทันทีเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศช่วงนี้กันค่ะ
ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ศาลนัดอีกทีเมื่อไหร่คะ จากนั้นนะคะนายวิญญัติชาติมนตรีทนายความของคุณทักษิณนั้นก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะโดยบอกว่าคุณทักษิณมีธุระต่อและวันนี้ศาลได้มีการนัดสอบคำให้การและก็ สอบคำให้การคุณทักษิณซ้ำด้วยนะคะโดยคุณทักษิณนั้นก็ให้การปฏิเสธและศาลนั้นก็ได้นัดสืบพยานหลังจากนี้นะคะซึ่งนัดฝ่ายโจทก์ในการสืบพยาน3นัดก็คือวันที่1วันที่2วันที่3กรกฎาคมปี 2568 ส่วนฝ่ายจำเลยนั้นมีการนัดสืบพยานทั้งหมด4นัดคือวันที่15 16 22และ23กรกฎาคมปี 2568 เช่นกันนะคะ นอกจากนี้นะคะนอกจากพยานที่มีการยื่นวันนี้แล้วเนี่ยทางพยานของฝ่าย จำเลยนั้นนะคะมีพยานบุคคลทั้งหมด14ปากรวมไปถึงพยานหลักฐานอื่นๆด้วยส่วนของฝ่ายโจทก์มีทั้งหมด10ปากด้วยกันอีกทั้งนะคะทางฝ่ายจำเลยก็คือคุณทักษิณเองนะคะยังมีพยานผู้เชี่ยวชาญที่เป็นนักวิชาการรวมไปถึงพยานที่เกี่ยวข้องกับการพิสูจน์ข้อเท็จจริงคลิปวิดีโอต่างๆด้วยนะคะแต่ว่าขอยังไม่เปิดเผยในชั้นนี้ทางนี้นะคะทางทนายความเนี่ยมองด้วยว่าจากการตรวจพยานหลักฐานของฝ่ายโจทก์แล้วคลิปดังกล่าวนั้นไม่ใช่คลิปต้นฉบับและมีการตัดต่อมีความไม่สมบูรณ์ในหลายประการเรื่องนี้นะคะมีประเด็นเรื่องของคำภาษาอังกฤษเพียงคำเดียวที่เป็นปัญหาหลังจากนี้ก็จะมีการต่อสู้ในชั้นศาลเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงเนื่องจากว่าระบบของไทยนั้นเป็นระบบกล่าวหาค่ะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของทนายความกันค่ะ
วันนี้ก็มีการสอบคำให้การของจำเลยนะครับก็คือท่านทักษิณชินวัตรเนี่ย ท่านก็ให้การปฏิเสธนะครับพร้อมกับนำเสนอพยานหลักฐานซึ่งประกอบด้วยพยาน เป็นพยานบุคคลฝ่ายจำเลยเนี่ย14 ปากนะครับ แล้วก็มีพยานเอกสารอื่นๆซึ่งเราก็จะขอนำเสนอในชั้นพิจารณานะครับส่วนฝ่ายโจทก์เนี่ยจะมีพยานทั้งสิ้น10 ปากนะครับ10 ปากก็เป็นพยานที่ มีการสอบสวนไปแล้ว ส่วนพยานที่มีการสอบเพิ่มเติมเนี่ยฝ่ายโจทก์ไม่อ้างนะครับก็เป็นสิทธิ์ของโจทก์เนื่องจากว่าโจทก์อาจจะเห็นว่า เป็นพยานที่ไม่มีประโยชน์หรืออาจจะเป็นพยานที่ไม่สามารถที่จะ ปักปำจำเลยได้หรือพิสูจน์ความผิดจำเลยได้ ว่าง่ายคือไม่เป็นประโยชน์กับฝ่ายโจทก์นะครับโจทก์ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่อ้าง แต่อย่างไรก็ตามนะครับการตรวจพยานหลักฐานวันนี้มีสิ่งที่เป็นเชิงประจักษ์ จากการตรวจนะครับซึ่งในวันนี้ผมพูดได้แล้วนะครับ ว่าการตรวจดังกล่าวเนี่ย ในคลิปที่ส่งตรวจตั้งแต่แรกและมีการรวบรวมจากระบบอินเทอร์เน็ต ต้องย้ำนะครับรวบรวมเลยการดึงจากระบบอินเทอร์เน็ตแล้วมา ลงคลิปลงในแผ่นซีดี ไม่ใช่เป็นการเก็บจากสถานที่จริงหรือสถานที่เกิดเหตุคลิปดังกล่าวเนี่ยไม่ให้คลิปต้นฉบับแล้วก็มีการตัดต่อ ส่วนการแปลความเนี่ยก็มีข้อไม่สมบูรณ์อยู่หลายประการ ผมจะไม่ชี้ว่าไม่สมบูรณ์อย่างไรให้เป็นเรื่องของการสืบพยานนะครับก็หวังว่าพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนเนี่ยก็จะติดตามต่อไปเพราะเรื่องนี้มันมีคำถ้อยคำภาษาอังกฤษอยู่แค่คำเดียวที่เป็นปัญหา เชื่อว่าสังคมถ้าได้รู้ได้เห็นในอนาคตเนี่ยหรือเห็นกันอยู่แล้วนะก็คงจะรู้ว่าหมายถึงอะไร
ซึ่งหลังจากนี้นะคะในขั้นตอนการสืบพยานที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ 1 กรกฎาคมปี 2568 และหลังจากนั้นไปจนครบ 7 นัดนั้นนะคะทางด้านของทนายความบอกว่าคุณทักษิณต้องการที่จะมาเองทุกนัดโดยเฉพาะวันที่คุณทักษิณต้องเบิกความก็คงต้องดูนะคะว่าจะมาเองตามที่บอกหรือไม่อย่างไรนะคะขณะเดียวกันในวันนี้นะคะก็ถือว่า ในส่วนของการนัดหมายนั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะก็นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะที่ศาลอาญาถนนรัชดาค่ะ